จ้าวันนี้เราก็เข้ามาถึงที่พักกันแล้วนะครับนี่เป็นที่พักของเรานะฮะห้องด้านล่างนะครับนี่จุดไฮไลท์คือเราแบ่งโซนที่ว่าเป็นโซนห้องพักนะครับแล้วก็โซนที่นั่งเล่นดูทีวีนะครับแต่ที่ไฮไลท์เลยคือตรงนี้นี่เอง จะตกน้ำกันหรือเปล่าเนาะอ่าเดี๋ยวเราต้องไปคือเราจะต้องไปว่ายน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเราก็มุดเข้ามาข้างล่างนี้
นี่นั่งเลย
นี่อันนี้ครับตรงนี้เป็นมุมทีวีก็คือเห็นปลาโลมาแต่นี่นี่เห็นพยูนใช่ไหม ไปนี่ทีวีจอยักษ์นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบเปิดเขาเรียกเปิดม่านแบบบาหลีนี่ไม่ใช่ครับนี่เตียงนอนก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยคืนนี้เราสามคนเราจะอัดกันอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเรา นี่อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำไป ห้องน้ำนะครับผม
ชอบประตูที่เปิด
อันนี้เขาเรียกอะไรนะประตูหน้าต่างเหรอ นี่อันไหนน้องเซย่าไปดูซิเป็นยังไงเฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยอ๋อมีอ่างขนาดใหญ่โอ้โห แม่ลูกน่าจะถูกใจเราทำงานนี้โอ้ย ไหนมีทีวีในห้องน้ำไปด้วยนะครับสุขภัณฑ์อ่างอาบน้ำนะฮะต้องบอกเลยว่าว้าวมาก
อุ้ยมีไฟสีแดงด้วยอ่ะ
นี่นะครับอันนี้อันนี้
ไม่แรงเลย
ค่อนข้างดู luxury มากนะครับโรงแรม
มียาดำด้วย
ใช่พ่อแม่หนูเอามา
นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูวิวห้องพักด้านด้านหน้านี่นะครับนะฮะนี่คือนี่นี่นี่คือประตูทางเข้านะแต่เปิดออกไปปุ๊บนี่วิ่งโดดน้ำได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวไปดูกัน
เปิดมาโดดน้ำทันที
อ่าตากล้องไม่กล้าเดินมากระจกนะกลัวด้วยความกลัวความสูงเยอะ นี่ยังไงครับนี่สระว่ายน้ำ นะครับนี่
เก่งไหมเจ๊
ของเราก็จะเป็นห้องที่ต้องบอกว่าห้องเนี้ยน้องกิ๊ฟอะ บอกว่าแนะนำมาเลยว่าต้องห้องนี้พี่เพราะอะไรครับมีดารามาพักห้องนี้เลยนะห้องนี้คือห้องที่แบบดารามาพักกันเลยนี่เห็นไหมครับเราก็จะมีแบบนี่เป็นที่นอนนะครับเดี๋ยวเด็กๆก็จะกระโดดน้ำลงกันแถวนี้ อ่านี่คือบรรยากาศโดยรอบ
อันนี้เรียกเด็กด้วยไหมคะตากล้องเนี่ยเรียกเด็กด้วยไหมคะ
เด็กเหมือนกันแหละครับนี่
คือสระอาจจะไม่ได้ดูแบบใหญ่มากแต่ว่า
แต่มันมีความเหมือนแบบมันเหมือนตัวเราใช่เหมือนแบบเราไม่ต้องไปนั่งเสียไปเสียเวลาลงทะเบียนอะเราแบบเสียที่เสร็จเรากระโดดเลย
อันนั้นเดอะมอลล์หรือเปล่าคะ ลงทะเบียน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเราเตรียมมาเล่นน้ำกันดีกว่าไป